สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Last Forever Studio กับรายการ OneOkBoX และของเล่นที่เราจะนำมา Unbox and Review กันในคลิปนี้ นั่นก็คือ